รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า จู่ๆใจก็เพลอมันลืมมาพูดชื่อเธอก็มันอยากจะคิดว่าจะไหวแต่สุดท้ายทนไม่ไหวแค่ที่พักที่รักเธอหมดใจให้ทำฉันได้ โอ้โอ้โอ้ ท้อใจก็ไม่ทันแล้ว แรกๆแค่ที่ปรึกษาตอนที่ใจเธอมีปัญหาแต่พอได้คุยกันทุกเวลาทำไมในใจฉันมีคำถามว่าทำไมเธอไม่มองทำไมเธอไม่ลองเปิดใจให้ฉันสักคน เคยคิดว่าไม่ง่ายได้ก็ที่เรานั้นเราจะรักใครแต่พอเอาจริงยิ่งกว่านี้ยายก็ไปฉันรักเธอไปทั้งใจเป็นอย่างเงี้ยได้ไงก็ไม่รู้
ก้าวไกล มาเป็นที่หนึ่งของปทุมธานี พรรคเพื่อไทย มากกว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พรรคก้าวไกลบวกพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากรวมกันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของปทุมธานีครับพี่น้องปทุมธานี ต้องการปทุมธานีที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วใช่ไม่ใช่
ให้ไทยก้าวหน้าต้องก้าวไกล ประชาชนเราก็คงท้อง